ท่าหมอบราบนั้น ใช้สำหรับหลบข้าศึกหรืออันตรายจากระเบิดข้อสำคัญ เมื่อหมอบ ร่างกายจะต้องแนบชิดติดพื้น จ่าจะให้ผู้ช่วยครูทำให้ดูก่อน ผู้ช่วยครู ตรงนี้จำที่
ครับผม
ผู้ช่วยครูแถว ตรง หมอบ เมื่อจะลุก จ่าจะใช้คำว่าลุก ให้ทุกคน ลุกขึ้นมาอยู่ในท่าตรง ดูตัวอย่างจากผู้ช่วยครู ผู้ช่วยครู ลุก ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจครับ ต่อไปจะให้ทหารลองทำดู ทหารใหม่ แถวตรง ขวา หัน ซ้ายเป็นหลัก เปิดระยะสองช่วงแขน จันแถว นิ่ง ซ้าย หัน ฐานใหม่ หมอบ หนูแดง หัวโดอย่างเงี้ยออกสนามรบคอจะขาดรู้ไหม หมอบลงไปสิ
ผมหมอบไม่ลง ขี้หมาอยู่ตรงหน้าผมครับ
ถ้ามีระเบิดจริงๆจะกลัวขี้หมาไหม
อืมมังกรพูดถูก งั้นมังกรเปลี่ยนที่กับหนูแดง
จ่าครับ ตอนนี้ไม่มีระเบิดจริงๆขี้หมาย่อมน่ากลัวกว่าครับ
ฐานใหม่ ลุก ฐานใหม่ ก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าวปฏิบัติ ฐานใหม่ หมอบ เจ็บก้นซะมั่ง
ไม่ใช่โรคจูแน่นอนหมอรับรอง ร่างกายคุณอ่อนเพลียไปบ้างระหว่างการฝึกภาคสนาม
ไม่น่าเป็นไปได้เลยครับหมอ ตามปกติผมอยู่บ้าน เพียงอะไรแวบๆผ่านตา ผมยังบังคับมันไม่อยู่เลย
มันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย คนที่อยู่ว่างมักคิดฟุ้งซ่าน คนที่เห็นภาพล่อตาในทางรูปรสกลิ่นเสียงทำให้จิตมีปฏิกิริยาอยากสัมผัส เพราะต้องออกกำลังฝึกทุกวัน และต้องอยู่ในกลุ่มคนส่วนใหญ่ ร่างกายต้องการพักผ่อน จิตเกิดความขวยเขิน ประสาทบางส่วนก็ต้องถูกระงับไปเพียงชั่วคราวไม่ถือว่าพิการ
ผมกลัวว่าถ้าเป็นอย่างนี้นานๆจะพิการไปเลย หมอช่วยหายาที่มีส่วนผสมกระเทียมน้ำผึ้งกล้วยน้ำว้าให้ผมกินสักชุดได้ไหมครับเพราะอยู่บ้านเนี่ยผมขาดพวกนี้ไม่ได้เลย
ยาประเภทนี้ไม่มีแน่ นอกจากทดลองด้านจิตของเราด้วยการสร้างมโนภาพขึ้นเอง แต่อย่าบ่อยนัก จะทำให้จิตเสื่อม ได้ผลยังไงแล้วส่งข่าวให้หมอรู้บ้าง
ครับ ผมจะลองไปนึกๆฝันๆดู ถ้ามีอะไรแวบๆเหมือนตอนอยู่บ้านผมจะมาบอกหมอ ผมลาเลยครับ
อืม